คะเออ
แม่น้อยขอทำคลิปดีกว่า
รักคุณยาย นั่งอยู่ตั้งนาน แค่ค่ะวันนี้ยายลอง
อันนี้คุณแดงบ่าวน
ยายอารมณ์ดี
กกกอก
คุ
โน่นอันนั้นยาอาช
ณพี่บุญญาภาพายายเขาบอกว่ายาย
ี แม่ดาคุณยายสมรคนสวย
ก็ ส่องกระจกที่จริงยายไม่ได้ส่องกระจกหรอก
บ่าวต้น คุณกอกกอกนิวมิโกะ
ยาย จะคุยกับจุดหล่อ
ย่าอุ้ม
ถูกต้องถูกใจขนาด
หนึ่งฤทัยคุณอิสระคุณยายจำลอง
สวัสดีค่ะยายสวัสดีเด้อ4,000 ไลค์ 4,000 ไลค์ขอ
ตอนนี้รอลุง
อยากจะขอเป็นคนถัดไป ไม่ขอมากใช่ไหม <laughs> ขอได้แค่นี้ ขอเกินกว่านี้เขาก็บอกให้ คุณยายจำลองสวยที่สุดแต่ยังสาว คงจะสวยกว่านี้โอ้ ตอนเช้ายายก็สวยอยู่เด้อขนาดหมายังวิ่งชนกันวะ
<laughs> สุดยอด
นี่ยังคือวิ่งชนกัน หมามันวิ่งชนกันเพราะความสวยของคุณยายค่ะ ทำไมถึงวิ่งชนกันมันไม่รู้ว่าจะไปทางไหน มันก็เลยวิ่งชนกันพนาต่ำกันนะหูเจ้าอยู่บ่
แมงกะบี้
หูเจ้าอยู่บ่มาวิ่งต่ำกันนะ เพราะว่ายายเดินไปที่ใดยายก็บอกว่าแซะ มันก็เลยวิ่งชนกันพนะ
อนุสรณ์
เข้าใจอยู่บ่สวยจนหมาวิ่งชนกัน เรื่องจริงเด้
มันนอนหลับมันนอนหลับ
เรื่องจริง เรื่องจริงเป็นสิ่งไม่ตายค่ะเพราะว่า เวลายายเดินไปเดินมาอยู่ที่บ้านนะตอนสาวๆนะ
อันนี้คืออนุสรณ์
หมาก็ชนกันค่ะชนจนหมาดอนค่ะ
ค่ะอนุสรณ์
อะไรถึงว่าหมาดอนต่างคนต่างชนก็เลยดอนไปข้างหลังค่ะดอนปึงค่ะ แล้วทำไมถึงหมา ชนกันใช่ไหมเพราะยายไปตรงไหนยายก็ มันก็เลยชนกันค่ะยายจ๋า ยายลองสวยเดี๋ยวไม่มีใครเกินอ๋อ ถูกต้องนะคะ พูดดีเป็นสีแก่ปากนะสุลอถ้าพูดไม่ดีนะปากเจ้าจะมีสีณตอนนี้ค่ะ
พวกนี้มันก็เป็นอย่างนี้นะนิสัยถ้าคนดีก็ไม่ทำมันหรอกคนดีบ้า
เดี๋ยวยายก็จะลงไลฟ์ก่อนนะคะ2 ชั่วโมงแล้ววะ <laughs> เพราะยายจะไปห้องน้ำค่ะเดี๋ยวเขาจะปิดห้องน้ำแล้วไม่ได้ไปไหน เขาปิดแล้วหรือยังวะ ฮะเขาปิดห้องน้ำหรือยัง
บ่รู้แล้วแต่มานี่บ่ได้เข้าจักเที่ยเนาะ
ว่าจังไหนคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะ โอ้ยอีจ่าเชฟยันเสียงดังจังเลย เดี๋ยวฝากไปบอกช่องเชฟยันด้วยนะคะ อย่ามาเสียงดังแถวนี้ ปิดแล้วเอาปิดแล้วเราไปฉี่ตรงไหน
ปิดแล้วบ่อ๋อมาจ้างว่า ตั้งแต่มานี่บ่เข้าห้องน้ำจักเที่ย นั่นหนึ่งฤทัยชาแนล
อ๋อจ้าแม่ไปค่ะ
ย่าอุ้ม
เข้าห้องน้ำก่อน ห้องน้ำเขาปิดแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกยายใส่กระโปรงมายายก็เปิดกระโปรงทันทีเลยไม่ได้สำคัญหรอกขอให้มันมืดมืดก่อนจักหน่อยคนบ่เบิ่ง
<laughs> เสือพาไป
ดีพรนะสวัสดีครับ
ยายนี่ คิดดีจริงๆ
แกก็สู้ครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเข้าไปดูช่องยายจำลองย้อนหลังเลยนะ
ตั้งแต่เช้า
อย่าไปดูย้อนหน้าเด้อไปดูย้อนหลังค่ะ แต่มองดูคนบางคนนี่นอนแอ้เล่แล้วค่ะ คนบางคนนี่นอนแอ้เล่แล้ววะ หมดสภาพค่ะ
ขอบคุณคุณสมหญิงครับผม
เชฟยันเขาทำอะไรวะนะ
เป็นไงคุณอนุวัฒน์ วันนี้มีคนสุขไหมเมียน้อยมาหา
มีความสุข
<laughs>
ครับแม่น้อยอุดรนะครับแม่น้อยอุดรครับ
คราวหน้าหนูจะใส่กระโปรงแบบยายไม่ต้อง
ขอบคุณมากเด้อคุณอนุวัฒน์ที่เข้าใจแม่น้อย <laughs>
ห่วงเรื่องห้องน้ำ เสื้อ
อันนี้ แอดบัตรค่ะค่ะ
ส่วนด้านหลังก็เป็นช่อง ผู้อาวุโส
เจ้าเชื่อบอก
ค่ะอันนี้แม่น้อยอุดรฝาก
100 ปี
แอดบัตรด้วยนะ
เจ้าเชื่อบอกว่าค่อยจะไปเปิดกระโปรง
แม่น้อยบัตร Channel ค่ะแม่น้อยอุดร Channel
ด้านขวานี่ก็ขาดอีกน้อยหนึ่งจะถึง100ครับ ด้านซ้าย
เข้าดูตลอดนะ
นี่แหละ เป็นอะไรที่แปลกมากๆตั้งแต่เกิดคดีเด็กหายทำให้ยูทูบเบอร์ ไม่ว่าจะ
นี่ยายน้อย เดี๋ยว
จนถึงรุ่นอาวุโสท่านผู้ชม
เชฟยันนี่จะได้กลับพร้อมเราไหม
มาเปิด
ไม่สนใจ
ช่อง YouTube นะครับผม
ไม่ได้
นี่เชฟยัน
ครับผม
ได้ยินรู้ป่าวว่า ยายน้อยเขาบอกว่า ยายบอกว่าจะกลับกับเชฟยันนะไม่สนใจเขาบอก
อ๋อ
เด้
ไม่น้อยกลับกับผมไหม
อ <laughs> มีงอนนะมีงอนนะอ้ายมี
ไม่น้อยยิงนะท่านผู้ชม
แม่น้อยนะครับเนาะ
งอน เชฟยันต้องมาเอาใจแล้ว
บอใจแล้วผมเซิงหมดแล้ว
อ๋อเขาบูจักเด้
ผมรู้จักเซิง
เออ
ภาษาอังกฤษเนี่ย
เอา
เท่าถึงถึกกับบุญจักแล้วเนาะ
<laughs>
เขาประจักษ์เซิงค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับผม
ได้ยินว่าเซฟยัน
ยัง
YouTube เขาประจักษ์เซิง
บ่จากเซิง
เขารู้จักแต่สี
ว้ายติดเหลืองแล้วไปกันแล้ว
แล้วแต่เจ้าแล้วเจ้าคงมายกค่อยไหม ค่อยประยานเด้อ
ในช่องนอกช่องนะครับ
อย่างวะ
พูดเล่นกันเด้ออย่าถืออย่าสาเด้อ FC เด้อ
ดันดันแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ที่นู่นนะคะปิดแล้วบอก อ่ะปิดห้องน้ำหรือยัง
ที่ไหน
เนี่ยที่เราไปฉี่เนี่ย
น่าจะยัง
ตอนนี้สักโมง ตอนนี้สักโมง
26 ครบ1 ชั่วโมงแล้วนะฮะ4 โมงครึ่งแล้ว
โอ้4 โมงเขายังบอกปิดมั้ง เดี๋ยวไปถามจันหอมก่อนว่า จันหอมใช้บริการห้องน้ำประจำ
เขารู้ใช่ไหม
แต่ถ้าว่าเขาปิดค่อยก็ ต้องใส่กระโปรงแน่นอน โอ้เขาปิด 16 นาฬิกาถึงจะแรง16
จ้า
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
อิสระกลับแล้ว
มาดามครับผมมาดามอย่าลืมนะ เก็บแล้วนะ เก็บไปใช้นะ
ขอบคุณนะลูก
เดี๋ยวค่อยเจอกันนะ ได้ยินไหม
ลูกชายกบ
คุณอิสระ
อิสระ
สวัสดีนะครับ
อิสระ
อ้าวไม่ละเมียน้อยเหรอ
เจ้าหญิง
ดูสิ ได้อะไรเราไปไม่พูดสักคำเอาไปเลยได้นั่น เออ นั่นไงใส่อยู่หัวน่ะ หมวกเอาไปเลยได้หมวก
มานั่ง
โอเคค่ะ โอเคค่ะแม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ